งาน CES สองพันยี่สิบห้า นะครับ เรามาดูเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านกันบ้าง อย่างบริษัทนี้ครับ Roborock นะครับ ผู้ผลิตหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นนะเปิดตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นรุ่นใหม่ Saros แซด เจ็ดสิบ ตัวนี้ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์กลมๆ วิ่งไปดูดฝุ่นถูพื้นอย่างเดียว แต่มันมีแขนกลสามารถหยิบขยะชิ้นใหญ่ที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นดูดไม่ได้ หยิบแล้วเอาไปทิ้งถังขยะให้เราได้ แม่เจ้านี่เราเดินทางมาถึงยุคนี้แล้วเลยนี่ <laughs> ต้องอุทานคำนี้เลยทีเดียว โอ้โห คุณผู้ชม Roborock ครับโมผมอยากจะตบมือให้เขาเลยนะฮะ เป็นบริษัทหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นจากจีนนะฮะ เปิดตัวหุ่นยนต์รุ่นใหม่ครับที่มีแขนกลมาคีบเศษขยะชิ้นใหญ่ได้ นะฮะ หุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Roborock Saros แซด เจ็ดสิบ นะฮะ เขาจะมีแขนกลที่ทาง Roborock ตั้งชื่อไว้ว่า OmniGrip นะนะฮะ มันเป็นแขนกลแบบตั้งเด่ขึ้นมาบนเครื่องแล้วก็ยื่นออกไปข้างหน้า ซึ่งมันสามารถยืดทำระยะได้ประมาณ ผมว่าได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนรอบๆตัวเครื่องอะนะนะฮะ เสร็จแล้วไอ้ตรงปลายอ่ะมันก็จะมีที่คีบอยู่นะฮะ เป็นแขนกลที่มีสามารถที่คีบ มันสามารถยกของหรือหนีบของขึ้นจากพื้น ที่มีน้ำหนักไม่เกิน สามร้อย กรัม โอ้โห สามร้อย กรัมนี่ยกได้หลายอย่างนะ นะฮะ เศษกระป๋องกระเป๋งแก้ว มือถงมือถือนะฮะ หรือว่าถุงเท้ารองเท้าแตะของเล่นนะฮะ หลักการก็คือ ไอ้แขนกลตัวเนี้ยมันเอาไว้เพื่อที่จะเปิดทางให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นเข้าไปทำได้ เพราะปกติถ้าเราปล่อยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้น ไปถูในบ้านเราเลยเนี่ย ไอ้ตรงบริเวณที่มันรกๆอ่ะ มีของเล่นลูกวางอยู่อะไรเงี้ย หุ่นยนต์มันก็จะไถใช่ไหมมันก็จะไถ มันก็จะชน แทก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 แล้วมันก็จะกระจัดกระจายกว่าเดิมอะไรเงี้ย หรือบางทีเข้าไม่ได้ เพราะติดของเหล่านี้ก็ไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้ แต่พอมีแขนกลปุ๊บคราวนี้ เออ เฮ้ยถุงเท้าเหรอ เดี๋ยวมันจะดูดติดเข้าไปแล้วมันจะทำให้หุ่นยนต์ไปต่อไม่ได้ ก็หยิบซะ หยิบแล้วเอาไปวางไว้ตำแหน่งอื่น หรือหลบทางไป เคลียร์พื้นที่ <laughs> แขนกลตัวนี้ทำได้สองอย่าง คือเคลียร์พื้นที่เพื่อให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นเนี่ยเข้าไปดูดฝุ่นได้ กับอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเป็นขยะชิ้นเล็กๆ อย่างพวกเศษกระดาษทิชชู่ เศษขยะถุงเถิงอะไรเนี่ย ก็หนีบแล้วเอาไปทิ้งถังขยะเลย อ่า คุณอาจจะต้องตีแมปในบ้านคุณ แล้วบอกว่าตรงนี้มีถังขยะอยู่นะ แล้วเวลามีขยะชิ้นใหญ่มันก็หนีบแล้วมันก็จะวิ่งมาทิ้ง เท่ากับว่ามันเก็บขยะชิ้นใหญ่ในบ้านเราได้ด้วย โอ้โห สุดยอดนะ ผมว่าอีก อีกนิดนึง อีกนิดนึง ถ้าอีกหน่อยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้น มีแขนสองแขนอะไรเงี้ยนะฮะ หรือว่ามีแขนยาวหน่อย ยกของได้หนักหน่อย ผมว่าอีกหน่อยมันจะมีฟีเจอร์จัดบ้านให้เราได้ด้วย <laughs> วิ่งมาถึงเพื่อเออเอานี้ไปไว้ตรงนี้นะฮะเราก็โปรแกรมในแมปนะ อันนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะเลยเดี๋ยวมันไปเก็บให้เราเก็บของโอ้โหถ้าเก็บของในบ้านให้เราได้ด้วยนี้นะ สุดยอดนะนะฮะยังไม่มีข้อมูลการวางจำหน่ายและราคานะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้ ส่วนใหญ่ของที่เปิดตัวใน CES นะครับเขาก็จะโชว์ก่อน อย่างเร็วสุดก็คือกลางปีนี้ปลายปีนี้หรือไม่ก็ปีหน้าไปเลยกว่าจะออกขาย แต่ที่แน่ๆ วันนี้เราได้รับรู้แล้วว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้น ใส่แขนกลเข้าไป มันเก็บของเก็บขยะเคลียร์พื้นที่ได้ด้วยตัวเอง